ไอซ์เคยมีช่วงที่แบบท้อด้วย
มันเป็นความท้อที่เกิดจากปัจจัยเราเองนะไอ้พูดจริงนะคือพอมองย้อนกลับไปเนี่ยคือไอ้ก็ได้เรียนรู้ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง เหมือนพอเราประสบความสำเร็จจากการทำเพลงมากๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็คาดหวังให้ทุกเพลงที่ออกมามันเปรี้ยงมันป้างแบบนั้น
ค่ะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยแต่พอมามองย้อนกลับไปอ่ะเอ้ยเพลงมันก็ยังอยู่ในชาร์ตตัวเราเองก็ยังแบบได้นู่นนั่นนี่อยู่
มีงาน
อือฮึ
อะไรเงี้ยใช่อะไรเงี้ยคือมันมาเข้าใจตอนโตแล้วแต่ตอนเด็กๆอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกแบบทำไมมันไม่ไปแตะจุดนั้น
อืม
ไอซ์คิดว่าตัวเองมีศักยภาพมากกว่านี้ สามารถไปได้ไกลกว่านี้ในวงการบันเทิงไหม
ไม่เด็กๆอ่ะอาจจะเคยคิดเพราะว่าเคยมีโอกาสไปทำงานในต่างประเทศคือสมัยก่อนเคยไปออกอัลบั้มที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นตัวแทนแบบศิลปินไทยไปแบบคือเทศกาลดนตรีทุกประเทศเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้
เวียดนามจีนเกาหลีฮ่องกงอะไรเงี้ยก็จะเป็นไอซ์ไปหมดเลยตอนนั้นก็เลยตอนนั้นน่ะเคยรู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะไปได้ไกลกว่านั้นหรือเปล่าในความคิดเด็กๆตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอนะตอนเนี้ยพอมองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันอาจจะไกลสุดที่ตรงนั้นแล้วล่ะอะไรเงี้ย
โห อืม อืม
อืม
เออ